ผู้นำเสนอพร้อมนะคะ PowerPoint พร้อมนะคะ ท่านคณะกรรมการพร้อมนะคะ และถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขออนุญาตเริ่มจับเวลาค่ะ
To be NSRU
ร่วมขับเคลื่อนสังคม
พร้อมปูพรมต้านยา
ร่วมพัฒนาเยาวชน
สวัสดีค่ะ พวกเราคณะกรรมการชมรม To be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์
พินประธานชมรม
ลูกมิ้นรองประธานชมรม
ชมอเลขานุการชมรม
ลูกหมีผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ ชมรม To be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ก่อตั้งขึ้นด้วยแรงศรัทธาในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระองค์ทรงมีความห่วงใยต่อประชาชนชาวไทย โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชนที่มีคุณค่าอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์จึงได้น้อมนำพระปณิธานมาจัดตั้งชมรม To be Number One ภายใต้คำขวัญที่ว่า
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ได้จัดตั้งชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ขึ้นเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2548
ชมรมของเราตั้งอยู่ณอาคาร 8 มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ชมรมของเราดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ มีกิจกรรมที่สอดคล้องตามหลักยุทธศาสตร์ของโครงการ มีรายละเอียดวัตถุประสงค์งบประมาณระยะเวลา และผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน ชมรมของเรามีเป้าหมายขึ้นระดับดีเด่นในปี 2568
ระดับเงินในปี 2570 ระดับทองในปี 2574
ระดับเพชรในปี 2579
และระดับยอดเพชรในปี 2587
ชมรมของเรามีการดำเนินงานตามหลัก 3 กและ 3 ยกที่ 1 กกรรมการ
กกรรมการ
คณะกรรมการกิตติมศักดิ์นำโดยนางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์คณะกรรมการที่ปรึกษาชมรมนำโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยรัตน์ปราณีรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์และนางสาวรุจนีบางศรีวงศ์รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษาคณะกรรมการบริหารชมรม To be Number One มีระเบียบและหน้าที่ที่รับผิดชอบที่ชัดเจนปัจจุบันมีสมาชิกร่วมกันทั้งหมด 6,710 คน
กองที่ 2 กกองทุน
กกองทุน
ชมรมของเรามีบัญชีกองทุนชื่อชมรม To be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์มีระเบียบการเบิกจ่ายมีการบริหารจัดการกองทุนโดยการระดมทุนการหมุนเวียนทุนและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชมรมปัจจุบันมียอดเงินภายในกองทุนจำนวน 55,150 บาทโดยได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชนและที่ขาดได้เลยคือผู้ใหญ่ใจดีใจดีที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดกองที่ 3 กองกิจกรรม
กองกิจกรรม
ชมรมของเราจัดกิจกรรมสอดคล้องตามหลักยุทธศาสตร์หลักของโครงการมีการจัดกิจกรรมที่เหมาะสมสอดคล้องตามความต้องการของสมาชิกในชมรมกิจกรรมสุดว้าว
ว้าว
กิจกรรมประกวดนักศึกษาต้นแบบ NSRU Ambassador 2024 กิจกรรมกีฬาสี To be Sport Day 2025 มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์สมาชิกมีความพึงพอใจอยู่ที่ร้อยละ 90
ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมที่สมาชิกสนใจต้องการเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกชมรมเช่น กิจกรรมสร้างกระแสประชาสัมพันธ์การรับสมัครสมาชิกชมรม To Be Number One NSRU สมาชิกได้ร่วมสร้างกระแสให้รู้จักชมรม To Be Number One มากยิ่งขึ้น กิจกรรมดนตรีจิตอาสาเพื่อการรณรงค์ด้านสุขภาพเนื่องในวันไตโลก และกิจกรรมดนตรีจิตอาสาเนื่องในวันวิ่งโลก โดยชมรม To Be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ สมาชิกมีความกล้าแสดงออกมีน้ำใจจิตอาสาห่างไกลยาเสพติด กิจกรรม To Be หลอมรวมน้ำใจสวมหมวกนิรภัยให้น้อง สมาชิก To Be ปลอดภัยห่างไกลอุบัติเหตุกันทุกคน
กิจกรรมที่ช่วยปรับเปลี่ยนค่านิยมและพฤติกรรมของสมาชิกให้เป็นคนเก่งและดีเช่น กิจกรรมคัดเลือกนักศึกษาต้นแบบ NSRU Ambassador 2024 สมาชิกในชมรมได้พัฒนาตนเองอย่างมั่นคงเข้มแข็งทางด้านอารมณ์จิตใจและจิตสำนึก เป็นต้นแบบคนเก่งและดีให้แก่เพื่อนสมาชิกในชมรม กิจกรรม To be number one e-sport พิชิตเกมพิชิตใจสมาชิกในชมรมได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยการเล่นกีฬา e-sport ทำให้ห่างไกลยาเสพติด กิจกรรม To be number one ปฏิบัติธรรมนำสุข เสริมสร้างสติสมาธิและปัญญา สมาชิกในชมรมได้นำคำสั่งสอนมาปรับใช้กับการศึกษาและในชีวิตประจำวัน
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน กิจกรรมเสริมสร้างและพัฒนาส่งเสริมคุณภาพสำหรับสมาชิก เช่น กิจกรรมส่งเสริมศักยภาพแกนนำ TO BE NUMBER ONE มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์สืบสานพระปณิธานด้วยแนวคิดวิศวกรสังคม
วิศวกรสังคม
มีการจัดกิจกรรม To Be ดูแลสุขภาพจิตของคนในองค์กร รวมไปถึงมีการจัดกิจกรรมอบรมสุขภาพผู้นำ และมีกิจกรรม To be number one NSRU ปันน้ำใจ สมาชิกในชมรมได้ช่วยเหลือผู้อื่นทั้งกำลังกาย ทรัพย์และกำลังใจ โดยไม่หวังผลตอบแทน ชมรม To be number one NSRU ประกาศเจตนารมณ์การขับเคลื่อนงานมหาวิทยาลัยปลอดบุหรี่ สมาชิกในชมรมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องโทษ และการป้องกันตัวเองจากบุหรี่สุราและสารเสพติดเพิ่มขึ้น
ศูนย์เพื่อนใจของเราดำเนินงานภายใต้แนวคิดที่ว่า ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาและพัฒนา EQ นำทีมโดยหนูผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ ห้องศูนย์เพื่อนใจเปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกาก่อนเข้ารับบริการสมาชิกจะต้องสแกน QR code เพื่อเก็บรวบรวมเป็นสถิติในการเข้าใช้บริการ จากการเก็บรวบรวมพบว่าสมาชิกเข้าใช้บริการในด้านของการเรียน 52%ด้านของความรัก 23%ด้านการเงิน 15%และด้านครอบครัวอีก 10%และอีกทั้งยังมีกิจกรรม To Be Valentine Day 2025 ที่ช่วยสร้างกระแสและสร้างความคึกคักให้กับชมรมของเราเป็นอย่างมาก และอีกทั้งยังเป็นการสร้างเกราะป้องกันในวันของความรักอีกด้วยค่ะ
ชมรมของเราได้ดำเนินงานและผลักดันสมาชิกให้เข้าโครงการใครติดยายกมือขึ้น โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. เข้าสู่ระบบการคัดกรอง 2. กรณีพบสารเสพติดส่งบำบัดโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ 3. ทำการถอนพิษรักษา 4. ฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจ 5. รับเข้าศึกษาต่อตามนโยบายท่านอธิการบดีคืนคนดีสู่ราชภัฏซึ่งในยุทธศาสตร์นี้สมาชิกมีความพึงพอใจไม่น้อยกว่า90%สมาชิกชมรม To Be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ปลอดสารเสพติด 100%
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรมของเรามีชมรม To be Number One มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาเป็นต้นแบบ และได้เข้าร่วมสนับสนุนประกวดผลงานในครั้งนี้ ชมรมของเราจะช่วยสนับสนุนและจัดกิจกรรมร่วมกับชมรมเครือข่ายเดิมไม่น้อยกว่าปีละ 2 ครั้ง มีการพัฒนาศักยภาพของสมาชิกแกนนำชมรมเครือข่ายเดิม โดยการถ่ายทอดความรู้เทคนิคและประสบการณ์การทำโครงงาน To be Number One สมาชิกแกนนำ NSRU To be Number One ได้เข้าร่วมโครงการ To be Number One Consulting Network
เข้าร่วมกิจกรรมสร้างและพัฒนาเครือข่ายชมรม To be number one ในสถานศึกษาระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ ชมรมของเราได้สนับสนุนสร้างเครือข่าย MOU 10 ชมรม และพัฒนาชมรมเข้าประกวดในระดับภาค2ชมรม โดยผ่านเข้าสู่รอบระดับประเทศ 1 ชมรม ได้แก่ ชมรม To be number one วิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดนครสวรรค์ มีการร่วมมือกับทางหน่วยงานภาครัฐและเอกชน อีกทั้งมีการเข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ ชมรมของเรามีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการไม่น้อยกว่า80%มีการติดตามประเมินผล และนำประโยชน์มาใช้ในการจัดกิจกรรมและพัฒนาชมรม
เป้าหมายการพัฒนาเครือข่ายในอนาคตชมรมของเรามีแผนที่จะพัฒนาเครือข่ายทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดไม่ต่ำกว่าปีละ10ชมรม ในยุทธศาสตร์นี้สมาชิกมีความพึงพอใจอยู่ที่80%รางวัลของชมรมที่เราภาคภูมิใจ
ภาคภูมิใจ
ชมรมของเราได้รับคัดเลือกจากจังหวัดนครสวรรค์ให้เข้าร่วมประกวดชมรม TO BE NUMBER ONE ระดับอาชีวศึกษาและระดับอุดมศึกษาระดับภาคเหนือณจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี 2566 และในปี 2567 ชมรมของเราได้รับคัดเลือกในรางวัลดีเด่นระดับภาค
ผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจ พี่ไข่มุกและพี่มิวกินคณะกรรมการชมรมได้รับรางวัลนักศึกษาต้นแบบ NSRU Ambassador 2022
หนูผู้จัดการศูนย์เพื่อใจได้รับรางวัลชนะเลิศนักศึกษาต้นแบบ NSRU Ambassador 2024 ประเภท Women
ส่วนหนูประธานชมรมได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 นักศึกษาต้นแบบ NSRU Ambassador 2024 นายเจษฎาพินจองเหรัญญิกชมรมได้เข้าร่วมแข่งขันการตอบปัญหาสังคมศึกษาทักษะวิชาการครุศาสตร์ที่จังหวัดอุตรดิตถ์สมาชิกชมรมได้รับเหรียญเงินจากธรรมศาสตร์เกมนักกีฬากีฬาประเภทเดิน 5,000 เมตรหญิงและยังได้รับเหรียญทองแดงจากธรรมศาสตร์เกมประเภทกีฬาเปตองชายด้วยค่ะ
พี่พันธ์สมาชิกชมรมได้คว้ารางวัลที่ 1 ในการประกวดนางสาวไทยนครสวรรค์ประจำปี 2567 รางวัลของสมาชิกศิษย์เก่าที่ประสบผลสำเร็จและน่าภาคภูมิใจนายณัฐวัฒน์สิงหนาถได้รับรางวัลนักศึกษารางวัลพระราชทานประจำปี 2564 รางวัลภายนอกชมรม ชมรมของเราได้นำกิจกรรมและผลงานของชมรมออกไปเผยแพร่ขยายผลเพื่อประโยชน์ของชมรมหน่วยงานและองค์กรอื่นๆ สมาชิกในชมรมได้รับการคัดเลือกเป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมในเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์
นายอาทิตย์เกิดสะอาดสมาชิกชมรม To be number one ได้รับรางวัลนักศึกษารางวัลพระราชทานผลงานและความดี สมศักดิ์ศรีรางวัลพระราชทานประจำปี 2566 ความภาคภูมิใจของชมรมได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารผู้ใหญ่ใจดีในมหาวิทยาลัย รวมถึงจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนบริษัทห้างร้านภายใต้คำขวัญที่ว่า เด็กคิดเด็กทำเด็กนำผู้ใหญ่หนุน
คิดเด็กทำเด็กนำผู้ใหญ่หนุน
ชมรมของเรามีการพัฒนาอย่างต่อ เนื่องทั้งระยะสั้นและระยะยาวและอีกทั้งสมาชิกในชมรมใช้สื่อโซเชียลมีเดียเพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับเพื่อนสมาชิก และอีกทั้งยังมีการจัดกิจกรรมในแต่ละปีไม่ต่ำกว่า 6 ครั้ง
มีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำหรือสมาชิกชมรมอย่างต่อเนื่อง เช่นการศึกษาดูงานชมรม TO BE NUMBER ONE มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และส่งสมาชิกเข้าร่วมโครงการค่ายพัฒนาทักษะผู้นำนิสิตนักศึกษาเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถาบันอุดมศึกษาณมหาวิทยาลัยนเรศวร
มีการจัดเก็บตรวจสอบและพัฒนาข้อมูลระบบสมาชิกให้เป็นปัจจุบันทุกปี คณะกรรมการมีการปรับเปลี่ยนตามวาระและความเหมาะสม
พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการชมรม TO BE NUMBER ONE ที่ทรงมุ่งมั่นวิริยะอุตสาหะในโครงการนี้เป็นอย่างมาก จึงทำให้ประสบผลสำเร็จ ซึ่งสามารถวัดผลได้ทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ และอีกทั้งพระองค์ยังทรงประทานโอกาสอันดีงามให้แก่พวกเรา
To be number one NSRU เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดขอบคุณครับ
To be number one NSRU เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ด้วยนะคะขอบคุณด้านนี้ได้เลยค่ะขออนุญาต